คำนามต่อไปนี้นะครับ มีทั้งหมด 10 คำศัพท์ครับผม เป็นคำนามที่ต้องเติม s ตลอดเวลานั่นเองนะครับ มาดูคำศัพท์ที่หนึ่งกันเลยครับผม ก็คือคำว่า jeans นะครับ ซึ่งแปลว่ากางเกงยีนคำนี้ก็ต้องเติม s ตลอดเวลานะครับคำศัพท์ที่สองนะครับก็คือคำว่า pants นะครับ pants นะครับแปลว่ากางเกงขายาวนะครับผมคำนี้ก็ต้องเติม s นะครับ ไม่เติม s ไม่ได้ครับผมคำศัพท์ที่สามนะครับก็คือคำว่า trousers นะครับ trousers นะครับก็แปลว่ากางเกงขายาวเหมือนกันนะครับคำนี้ก็ต้องเติม s เช่นกันนะครับผมไม่เติมไม่ได้นะครับคำศัพท์ที่ 4 ครับผมก็คือคำว่า scissors นะครับ scissors นะครับซึ่งแปลว่ากรรไกรนั่นเองนะครับคำนี้ก็ต้องเติม s ไปคำศัพท์ที่ 5 เลยนะครับผมคำที่ต้องเติม s นะครับหรือว่าลงท้ายด้วย s นั่นเองนะครับก็คือ pajamas นะครับหรือ pyjamas นะครับซึ่งแปลว่าชุดนอนนั่นเองนะครับคำศัพท์ที่ 6 นะครับก็คือคำว่า pliers นะครับ pliers ซึ่งแปลว่าคีมนั่นเองนะครับผมคำนี้ก็ต้องเติม s นะครับคำศัพท์ที่ 7 นะครับก็คือคำว่า glasses นะครับซึ่งแปลว่าแว่นตาคำนี้ไม่เติม s ก็ไม่ได้นะครับต้องเติม s ตลอดเวลาไปคำที่ 8 เลยครับผมก็คือคำว่า sunglasses นะครับนั่นก็คือแว่นกันแดดนั่นเองนะครับคำนี้ก็ต้องเติม s ตลอดเวลานะครับผมมาคำศัพท์ที่ 9 กันแล้วนะครับก็คือคำว่า parents นะครับ parents นะครับซึ่งแปลว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับคำศัพท์นี้ก็ต้องเติม s ตลอดเวลาเช่นกันครับผมและมาถึงคำศัพท์ที่ 10 คำศัพท์สุดท้ายนะครับก็คือคำว่า shorts นะครับซึ่งแปลว่ากางเกงขาสั้นคำนี้ก็ต้องเติม s ตลอดเวลาเช่นกันนะครับผมและแล้วคำที่เติม s นะครับตลอดเวลามีทั้งหมด 10 คำศัพท์ดังนี้นะครับผม 1 jeans นะครับกางเกงยีน 2 pants นะครับกางเกงขายาว 3 trousers นะครับกางเกงขายาวเหมือนกันนะครับแปลเหมือนกัน 4 นะครับ scissors นะครับกรรไกร 5 นะครับ pajamas หรือว่า pajamas นะครับซึ่งแปลว่าชุดนอน 6 นะครับ pliers นะครับซึ่งแปลว่าคีม 7 นะครับคือ glasses นะครับซึ่งแปลว่าแว่นตา 8 นะครับ sunglasses นะครับซึ่งแปลว่าแว่นกันแดด 9 นะครับคำว่า parents นะครับ ซึ่งแปลว่าคุณพ่อคุณแม่ และคำศัพท์สุดท้ายนะครับ คือคำว่า shorts นะครับ ซึ่งแปลว่ากางเกงขาสั้น ทั้ง 10 คำนี้นะครับ ผมต้องเติม S ตลอดเวลานะครับ ไม่เติม S ไม่ได้นะครับผม สวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.